สนับสนุนโดย ไทยประกันชีวิต
ตอนนี้อนงเขาหาพวกเราสองคนหัวกัน พยายามจะกีดกันเขาทำให้เขาชั่วจากการเจอผู้ชายดีๆ
ก็คงเป็นผู้ชายคนนั้น คนที่เขาคิดจะชวนไปงานวันเกิด
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
มองเฟลอรสชาติล้ำค่าระดับเพชร น้ำแร่แบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในไทย ที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติ Diamond Taste Award สองพันยี่สิบสี่ จากการการันตี เจ็ด ปีซ้อนของเชฟนานาชาติ
มองเฟลอโอมิรัล
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
สูตรใหม่ Super Espresso ทรี in วัน เพิ่มเสน่ห์เฉพาะตัวอีกขั้น สูตรกาแฟเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เข้มขึ้น หอมขึ้น เข้มสะใจขึ้น ลองเลย
ถูกและดีมีในโลก ซื้อผงซักฟอกร้อยแปดช็อปสามแจ๋ว รับฟรีไลปอนเอฟ ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งชนะขาดทั้งงานซักและงานล้าง ว้าว แจ๋วจริงๆ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
เผ็ดนี้หยุดไม่ได้ เค เอฟ ซี ไก่ใจเด็ดเริ่มต้น สี่สิบเก้า บาท ถึง สามสิบ ตุลาคมนี้
ถ้าการซักผ้าคืองานที่สาหัส สู้ด้วยร้อยแปดช็อปสามแจ๋ว แจ๋วหนึ่งขาว แจ๋วสองสะอาดสดใส แจ๋วสามหอมหอม ผงซักฟอกร้อยแปดช็อปสามแจ๋วถูกและดีมีในโลก
หนังกรอบเนื้อฉ่ำ อืออร่อยมากอ่ะน้ำส้มเจือง
แม่ผมนี่นางงามกระช่อง
นี่จ้ะเธอ
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
สวยเดี๋ยวนี้ดีต่อใจ เลือกไรฟาล้างหน้าให้ชื่นชุ่ม สิบห้า เขียวเนียนนุ่ม หน้าดูสะอาดใส สีชมพูคู่ผิวแห้งงามสมวัย หลอดขาวใสทรงคุณค่าสมราคา หมอมวลชน
อยากมาม่า
ต้มน้ำ
อยากมาม่า
ก็โมโม่
อยากมาม่า
ก็โมโม่
อยากมาม่าก็มาม่าดิ
อยู่ใช้เน็ตชั้นสองจะกดปากคน
ชั้นหนึ่งก็ต้องการเน็ตไปดูซีรีส์เหมือนกัน
เกมออนไลน์เน็ตต้องแรงเท่าเทียมไว้เลย
ถ้าอยากได้เน็ตแรงเท่าเทียมต้อง Home Fiberland Plus จาก เอ ไอ เอส สาม บี บี Fiber ทรี เดินสายเคเบิลใยแก้วโปร่งใสทั่วบ้านแบบไม่ต้องเจาะเน็ตแรงหนึ่งกิกทุกห้อง
เลยเลย
โอเค
คิงขานไม่ทักอีกต่อไป
เพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรเลย หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า หรือ หนึ่งห้าสามศูนย์
นู่นดาวเนปจูน
เรานั่นอะไร
อ๋อสฟิงเกอร์ไมอีลิน
สูตรที่เหนือกว่าเดิมจาก เอส ยี่สิบหก Gold เอส ยี่สิบหก Gold และ เอส ยี่สิบหก Gold Pro C โฉมใหม่
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ยอดขายอันดับหนึ่ง เก้าปีซ้อน